Did you guys fall for Bam Bam's concert joke? <laughs> What, the Bam Bam's concert was a joke? You didn't know? He said April Fool's on Twitter, guys. Come on. He made like 10 of them, and he sent it into the group chat. He made one for like all the members. <laughs>
That's why they all look.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน มาช้าแต่มานะคะ มีใครได้ดูคุณมาร์คมาไลฟ์บ้าง อยากจะบอกว่าจริงๆวันนั้นน่ะ ปอยยังไม่ได้นอนนะคะ วันที่คุณเขามาไลฟ์ นั่งแพ็คนิตยสารคุณเขาอยู่นั่นแหละ แต่ว่า IG ไม่แจ้งเตือนอ่ะ <laughs> ก็เลยไม่ได้เข้าไปดู มารู้ตัวอีกทีคือแบบอีกวันหนึ่งอ่ะ ตื่นขึ้นมาประมาณแบบเกือบเที่ยง ถึงรู้ว่าอ้าว <laughs> คุณมาร์คมาไลฟ์ แล้วในไลฟ์ก็อย่างที่เห็นนะคะ บีดกันไทม์ไลน์แทบแตก <laughs> พูดถึงน้องด้วยอ่ะ ถ้าทุกคนจำได้อ่ะ ที่วันที่1เมษาใช่ไหมคะ น้องแบมมาแกล้งแม่ๆอ่ะ ที่บอกว่าจะมีทัวร์คอนเสิร์ตนู่นนี่นั่น สรุปมันก็เป็นเรื่องโจ๊กนะคะ ในวัน April Fool Day ก็คือ <laughs> มันไม่มี คือน้องแบบมาแกล้งเล่นอะไรอย่างเงี้ย พอให้หายคิดถึง อยู่ดีมาก็พูดถึงมาขึ้นมาในไลฟ์แบบถามว่า ทุกคนเห็นแบบ ทัวร์คอนเสิร์ตหลอกๆที่แบมแบมลงไหมอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนชอบไหมอะไรประมาณเนี้ย แล้วนางก็บอกว่าแต่ผมชอบนะ อะไรประมาณนี้ อ๋อ ที่บอกว่าชอบนะนี่คือชอบอะไรอ่ะ ชอบน้องแบมใช่ไหมคะพี่มาร์ค <laughs> เขินไปหมด น่ารักมาก แล้วก็แบบในไลฟ์ พี่ไลฟ์อยู่กี่นาทีอะคะ ประมาณ 15-16 นาทีไหม คือก็พูดถึงน้องแบมไปไม่รู้กี่คำอะ แบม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 อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวก็แบมแบม เดี๋ยวก็แบมแบม อะไรกันนะกันหนา แล้วก็คือแบบ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เวลาพูดชื่อน้องก็คือพี่แบบ แล้วก็หัวเราะเอิกอาร์กแบบ จ้า รู้แล้วจ้า รู้แล้ว คิดถึงน้องเขาใช่ไหมคะมาร์ค <laughs> เขินน่ะ แอบเสียดายที่ไม่ได้ดู แต่ว่าแบบ ก็มาตามดูโมเมนต์ที่หลัง ก็แบบ น่ารักดีเนาะ น่ารักดี พ่อแบบคลั่งรักไม่ไหว พูดถึงน้องไปก็ยิ้มหัวเราะเอิกอักไปนะคะ ก็แบบนั่นแหละก็เหมือนมาเผาน้องไกลๆว่าแบบ เนี่ยน้องก็แบบทำเป็นสิบสิบอันเลยนะ ส่งเข้าไปในแชทกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย ส่งให้ทำให้ member ทุกคนเลยอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าคือตอนนั้นน่ะ ตอนที่น้องทำส่งเข้าไปคือนางก็นอนอยู่อะไรอย่างเงี้ย คือมาร์กอะนอนอยู่ ก็เลยไม่ได้ขอให้น้องทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> โอ้ยน่ารักเว้ย <laughs> โมเมนต์ดี ดี แต่ว่าแบบประมาณอัปเดตช้า แต่ว่าก็มานะคะ ด้วยความที่แบบ ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็ยุ่งๆนิดนึงนะคะ เพิ่งว่างวันนี้เลยอะทันอยู่แหละเนาะอยากมาหวีดพร้อมกันกับทุกคนนะคะ ก็เห็นคุณมาร์คมีความสุขปาก็มีความสุขนะคะทุกคน <laughs> เห็นเมนมีความสุขก็มีความสุข เห็นเมนรักใครปอกก็รักด้วย เพราะฉะนั้นปอกก็เลยรักน้องแบมมากเลยค่ะ <laughs> โอเค แวะมาเมาท์มอยนะคะ หวังว่าจะมีความสุขกันนะคะ ก็เป็นโมเมนต์ดีๆแหละเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ แวะมาเมาท์มอยแป๊บหนึ่งเนาะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คิดถึงนะคะ